วิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์รวยยังไงไม่ต้องใช้ดวง แปลมาจากพอดแคสต์และทวีตของคุณ Naval Ravikant ในทวีตที่ สามสิบสาม คุณ Naval บอกว่าจงตั้งค่าแรงในฝันให้ตัวเอง เลิกแก้ไขปัญหาที่ไม่คุ้มกับค่าแรงนี้นะครับ และ outsource งานที่ถูกกว่า ไม่มีใครให้คุณค่ากับคุณเท่าตัวคุณเองครับ และคุณไม่มีทางรวยได้จากการประหยัดทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์โดยการทำทุกอย่างเอง โอเค ถ้าคุณอยากเกษียณแล้วแบบสบายๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะ มีเงินเก็บพอควร อันเนี้ยก็ตามสบาย แต่คุณจะไม่มีทางรวยได้ ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องรู้ค่าเวลาของคุณครับ คุณ Naval บอกว่าวิธีการปรับความคิดเนี่ยก็คือการตั้งค่าแรงของตัวเองให้สูงแบบเว่อร์ๆไปเลยนะครับ ตอนคุณ Naval เนี่ยเขาตั้งให้ตัวเองชั่วโมงละ ห้าพัน ดอลลาร์หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และอะไรที่ทำแล้วมันไม่คุ้มค่าเงินเนี่ยก็อย่าไปทำมัน เอาซอร์สมันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ สิ่งนี้มันจะบังคับให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราจะใช้เวลาของตัวเองเนี่ยให้ให้คุ้มกับค่าแรงของตัวเองที่สุดยังไง แต่เขาก็บอกนะครับ เขาไม่ได้แบบโอ้โหสุดยอดทำได้ตลอดจริงๆ บางทีเขาก็เผลอทำในสิ่งที่เออเขาไม่ควรจะทำ อย่างเช่นเอาของที่ซื้อมาแบบร้อยสองร้อยแล้วเสียเนี่ยเอาไปคืนห้าง มันไม่คุ้มค่าเวลาครับ แต่เขาก็ทำอยู่ดี หรือว่าเถียงกับช่างที่มาซ่อมบ้านเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพราะว่าเขาทำได้ไม่ดีพอ นอกจากนี้เขายังต้องมานั่งเถียงกับภรรยาของเขาในบางทีครับ แต่คอนเซปต์โดยรวมเนี่ยผมว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับ ตั้งค่าแรงตัวเองให้สูงๆ เตือนสติว่าเวลาของเรามีจำกัด อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ได้แปลว่าอันนี้คุณต้องทำงานตลอดเวลาหรือว่าไม่พักงานเลยนะครับ การที่คุณเลือกที่จะไม่รับเงินเดือนในบางชั่วโมง เพื่อหยุดมาเล่นกับลูก หยุดมามีเวลาดีๆ ก็สำคัญเช่นกัน อย่าลืมครับว่าสิ่งที่จำกัดในชีวิตเราจริงๆเนี่ยก็คือเวลาครับผม